ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านนายกสวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะวันนี้นะคะหมวยมาที่จังหวัดอุบลราชธานีก็คือบ้านเกิดหมวยเองนะคะหมู่บ้านนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีตรงนี้กำลังมีไฮไลท์เกิดขึ้นมากมายใน อำเภอนาเยียบ้านเรานะคะซึ่ง อยากเผยแพร่ให้พี่น้อง อ่ะทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ทั่วโลกนะคะแล้วก็ทุกที่ที่รับชมทางช่องข่าวตำรวจและท่องเที่ยวอยู่นะคะที่มาพอดีที่บ้านมีงานเป็นบ้านเกิดของตัวเอง
ใช่ครับ
อันนี้ท่านวีระสุขใจค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นนายก ประจำอยู่ที่ บ้านนาเยียเทศมนตรีบ้านนาเยียแล้วเนาะ
เทศมนตรี อะไร ใช่ครับตำบลนาเยีย
ค่ะ อันนี้ผู้ช่วยนะคะ อ่าแนะนำตัวเองหน่อย
ผมผู้ช่วยกวุฒิยากรครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดครับ
ค่ะ
เทศบาลครับ
ค่ะผู้ใหญ่อ่าท่านนายกคะ อ่าไฮไลท์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ คือ เป็นเกี่ยวกับพัฒนาหมู่บ้าน ต่อไปถนนตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินเหรอคะ
ใช่ครับใช่
อ่าเป็นถนนคนเดินนะคะท่านผู้ชมใครมานาเยียต่อไปนี้จะเลยไปช่องเม็กจะเลยไปเที่ยวลาว
ใช่ครับ
ผ่านบ้านหมวยก่อนนะตรงนี้เป็นบ้านหมวยนะคะ ดารานักร้องทุกคน ที่ติดตามหมวยอยู่นะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เป็น เอฟ ซี นะคะหมวยบอกเลยนะอย่าผ่านนะเส้นนี้อีก ไปจืดอาเซียนเลยนะ
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์นะคะ
ของสัปดาห์
มีมีมีการละเล่นอะไรมั่งคะ
ก็คงจะ เรากำลังวันนี้เนาะก็คงจะเป็นการเปิดถนนคนเดิน
ค่ะ
ก็คงจะเป็นครั้งแรกก็เปิดอ่าวันศุกร์ที่หกอ่า
ค่ะ ค่ะ
ธันวาก็คือ
ค่ะ
เราจะทำในต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ อ่าอยากให้ชาวนาเยียนี่ รู้จักคำว่าการสร้างตัวเองการที่อ่าเราจะทำยังไงเราจะสร้างเศรษฐกิจให้กับชาวนาเยียเองอ่า
อืม
ก็เลยมีแนวคิดว่า อ่าอยากจะให้คนนาเยียนี่ หารายได้ให้กับชุมชนของเรา ก็เลยมีโครงการทำถนนคนเดิน
อืม อย่างอย่างเช่นท่านนายกคะ
ซึ่ง
โครงการที่ว่านี่มีอะไรมั่ง
ก็โครงการที่ว่านี่ก็คือ ส่วนหนึ่ง ในเรื่องของการค้าขายนี่ก็คือให้พี่น้องประชาชนนี่ได้นำสินค้าที่เรานี่ ปลูกเองแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากพื้นที่เองมาจำหน่าย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะให้เด็กเยาวชน แล้วก็ หมอลำที่ตกยุคไปแล้วนี่ก็อยากจะให้มาสร้างสีสันในในอนาคตนี่ก็คือจะให้ทุกทุกท่านนี่ได้มาแสดงความสามารถซึ่งตัวผมเองนี่ ก็
เอาไล่มาเลยตั้งแต่ยุคหกสิบเจ็ดสิบที่ยังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับอ่า
หรือแปดสิบยังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับก็คือหมอลำกรหมอลำที่
หมอลำกรหมอลำซิ่ง
ใช่ หมอลำซิ่งที่อดีตก็จะให้
หมอลำเรื่องกอกรบอกค่ะ
อ่า
อ่า
มาทำอ่าก็มาเล่นอยู่นี่ก็วันนี้ก็มี
อืม
ในส่วนของคณะกรรมการชุมชนได้มาแสดงให้พี่น้องประชาชนได้ฟังได้ได้ชมก็สองจุดด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะมีการฟ้อนรำประยุกต์
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นการละเล่นของเด็กเยาวชน
ค่ะ
และก็ อีกตัวหนึ่งก็คือจะประชาสัมพันธ์ให้เด็กที่มีความสามารถ
อืม
มาแสดงก็คงจะเป็นที่ที่เราเคยเห็นก็จะเป็นทำนองเปิดหมวกหรือว่าอะไร
อ๋อ
ที่ เขาทำกัน
มีเปิดหมวกครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนมีความสามารถต่อไปนี้ไม่ต้องกัก
มีความสามารถ ใช่
ถนนคนเดินพร้อมต้อนรับ
ใช่พร้อมที่จะต้อนรับ
ในอำเภอนาเยียนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับและจะวางจุดให้ว่าเออ
อ่า อืม
ไฮไลท์จะเอาจุดตรงไหนบ้างอ่าเราจะเป็นคนกำหนดให้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาเดินชมในงานนะคะ ท่านท่านผู้ช่วยคะ เป็นโครงการอย่างนี้เห็นด้วยไหมกับท่านนายก
เห็นด้วยเต็มที่ครับ
เห็นด้วยเต็มที่นะคะ
ก็สร้างรายได้แก่ประชาชนและก็ กระตุ้นเศรษฐกิจครับในท้องถิ่นบ้านเราครับครับผมเห็นด้วยครับเห็นด้วย
กระตุ้นเศรษฐกิจ เออ อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮา
อบอุ่นเสมอนะคะ
ยินดียินดีสนับสนุนครับสนับสนุน
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีอยู่ก็คือ อ่าคำขวัญของของนาเยียเนาะ มันจะมี
อ่ะอ่ะสักนิดนึงท่านนายกอ่ะนิดนึงคำขวัญนาเยีย
เอาสักนิดหนึ่งเนาะ อ่านาเยียนี่ก็คือ เมืองแห่งธัญญาหารสายทานดำดมใหญ่งามวิไลสามนาพวงประชาสถาพรคือนามกรของอำเภอนาเยีย
โอ้โห นี่นักข่าวต้องจำแล้วนะเพราะนักข่าวเป็นคนบ้านนาเยียนะคะบกหมวย
เออ
เป็นนักเป็นอ่ะเกิดอยู่บ้านนาเยียและเรียนโรงเรียนนี้ ตลาดนี้ก็อยู่มาตั้งแต่เกิดพ่อแม่ขายของอยู่ตรงนี้
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่าหน่วยสนับสนุนทุกหน่วยเราพร้อมนะคะแล้วเราจะมาอัปเดตบ้านนาเยียอำเภอนาเยียให้ดูเรื่อยๆแต่ตอนนี้เราจะเข้าชมในงานกันว่ามีอะไรมั่ง มีอะไรที่น่าสนใจนะคะท่านผู้ชม ติดตามนะคะข่าวตำรวจและท่องเที่ยวและช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะแล้วก็ติดตามหน้า ทุกคนเลยแม่ค้าตรงนี้ แล้ววันนี้เป็นวันแรกแล้ววันต่อไปมาเกิดเกิดว่ามันมีอะไรที่แบบอลังการกว่านี้ เดี๋ยวเราจะทำข่าวให้ดูเนื่องๆนะคะค่ะ เชิญท่านนายกกับท่านผู้ช่วยพานำทางเที่ยวเลยค่ะ
เชิญครับ
อันนี้ก็คืออนุญาตให้ทุกคนมาขายของได้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ขายได้เพราะว่าช่วงนี้ขายนี่เราจะยังไม่
ค่ะ
เก็บที่เก็บค่าพื้นที่
โอ้ ยังไม่เก็บ
ก็ ก็จะให้
ซื้อให้เต็มที่เลย
ให้เต็มที่อ่าให้เต็มที่เออ
ค่ะ วันนี้มีหมอลำเหรอคะ
มีหมอลำแล้วก็มีการแสดง
ค่ะ
ของอ่าเยาวชน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนาเยีย
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังวันนี้วันแรกเนาะ
วันแรกครับวันแรก
ก็ยังไม่คึกคืนเท่าไหร่
ครับ
แต่ก็คึกคืนอยู่นะ
เขาคึกคืนอยู่คนก็เยอะอยู่ครับ
คึกคืนอยู่
ครับ
เออ นี่นะคะมีผลไม้นะคะ
มีผลไม้ครับ
และที่สำคัญอำเภอนาเยียเนี่ยมีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านโดมนะคะ
ครับ
เป็นบ้านโดม
ซึ่ง
อ่ามันมีมันมีลำน้ำโดมใหญ่
มี มีดำน้ำดมดำดำน้ำดมใหญ่ซึ่งไหลผ่าน
อ่า
ของทางนาเยียของเรา
ค่ะ แล้วเราไปอีกหน่อยก็เป็นอำเภอพิบูลและจะไปช่องเม็ก
ใช่ครับใช่
ไปเส้นทางเป็นอาเซียนได้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะเดินเที่ยวงาน
อ่า
เดินเที่ยวงานแล้วเราจะไปดูว่าความสนุกสนานของอำเภอนาเยียเนี่ย มันตรงไหนนะพี่น้องเดี๋ยวพาเดิน
อ่าเอา
ค่ะ หมอลำจ้างมากมือเลย มาเห็นเลย
ครับ นี่ก็มาวันนี้ครับ
เราก็ไปชมตรง
เจอก็แล้วไม่หมดใจ หัวใจไม่ดวงนี้ ยังยอมไม่ถึงคนนี้
ไปนั่งตรงนั้นจะแผ่นออกไปนะคะ